ไปครับรุ่น 8 ปีชายครับหมายเลขแรกครับหมายเลข 207 ครับ
207 เด็กชายภัทรชนนใจอยู่จากโรยัลสกาย
ตามมาด้วย 208 ครับ
เด็กชายทิติกรนาคสังครับจากซอฮาไบแอนด์พาร์ค53
210 ครับ
เด็กชายปรินบุญยพานุกูลครับจากสเปเชียลบอย910
หมายเลข 222 ครับ
ยานพัฒน์ชิวปรีชา893ดวิสโท
หมายเลข 206 ครับ
เด็กชายนฤปกรณ์ป้องป้อมครับลิมิเลสครับ
205 ครับ
เด็กชายภูวเดชศรีสว่างครับอบจ.อีซูซุสุพรรณบุรีครับ
211 ครับ
211นั้นเป็นณชพลวรรณศรีจากสปินอัพ CNX
และ 201 ครับ
201 ธนกฤษพลอยเลี้ยงครับจากวันแลบทูวินครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับแชมป์เก่าอย่างภูวเดชครับนะ บอกว่าผมมากับพระครับนะน้องภูครับหรือจะเป็น ทิติกรนาคสังครับภัทรนนท์ใจอยู่จากโรจสกายก็เป็นตัวแปรอีกหนึ่งแน่นี่
ปล่อยตัวปล่อยตัวมาตอนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ภูวเดชศรีสว่างครับ
รถสีเขียว เจ้าเดิมครับพี่ตั้มเจ้าเดิมครับเจ้าเก่าเวลาเดิมหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้ครับเพราะกำลังอยู่ในช่วงแท็กที่2
ผมไม่ห่วงหนึ่งครับโค้ชบอสมาดู2และ3และ4ครับ
2และ3 2และ3 3และ4ตอนนี้โอ้โห เบียดนอกขึ้นในเบียดในขึ้นนอกตอนนี้ครับ เอาแล้วครับตอนนี้ที่1นั้นไม่น่ามีปัญหาครับตอนนี้เรามาดูที่4จะแซงได้ไหมครับจะแซงที่3ได้ไหมเข้าวงใน ที่1นั้นสำหรับหมายเลข205กำลังจะเข้าเส้นชัยและเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับตามมาด้วยหมายเลข211และก็โอ้โห นี่ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับรุ่นเล็กนี้นะครับ
3และ4และ5นั้นโอ้โหขับเคี่ยวกันจนถึง100 เมตรสุดท้ายแล้วครับก่อนเข้าเส้นครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาหมายเลข210นะครับ
ครับให้กำลังใจคุณเสมอครับปรินบุญญาพานุกูลครับสเปเชียลบอย910
นี่ครับ